สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญนะคะคัดรถสวยย่านมีนบุรีอยู่กับเอิญนะคะ วันนี้เอิญมาที่เสรีไทย 90 นะคะ พาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่เป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว Toyota FORTUNER 2.4 Sigma 4 นะคะ ปี 2020 จดปี 2021 นะคะ คันนี้สวยเดิมทั้งคันรับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวเอิญจะพามาดูรถคันนี้รอบคันกันเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง 27,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ได้รถสภาพสวยแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ราคาของเอิญนะคะอยู่ที่ 1,299,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวได้เลยนะคะ 2.4 Sigma 4 สีขาวด้วย สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 นะคะ สามารถ add ไลน์มาสอบถามข้อมูลของคันนี้เพิ่มเติมได้เลย เป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะที่หายากมากๆนะคะ คันนี้เลยนะ ตัวรถนะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ นี่ลูกแก้วในดวงไฟนะคะเงาๆแบบนี้เลยนะ กระจังด้านหน้าเป็นแบบสีดำนะคะ พร้อมกับโลโก้ toyota อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ 2 จุดของตัวรถ พร้อมไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ LED มาให้กับลูกค้านะคะ เรียบร้อยแล้ว ตัวรถคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ สดๆร้อนๆเลย รีบมาอัปเดตให้กับลูกค้าได้รับชมก่อนใครเลยนะถัดมานะคะคันนี้ได้ยางนะคะปี 2020 สัปดาห์ที่ 6 นะคะ พร้อมกับล้อแม็กที่แต่งมาให้จากเจ้าของคนเดิมนะคะ หัวน็อต 6 รูแบบนี้เลย ได้แม็กของ Japan แบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ คุณลูกค้าขาแต่งมาให้จากเจ้าของคนเดิมนั่นเอง รถคันนี้มือเดียวป้ายแดงเลยนะนี่ มาร์คแต้มสีของโช้คยังอยู่ครบแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดมาให้เรียบร้อยโลโก้ toyota นะคะ ที่กระจกด้านหน้าก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย นี่โลโก้นะคะ toyota อยู่ครบแบบนี้เลยนะ toyota นะคะอยู่ครบแบบนี้เลย รอบคันนะคะ สวยกิ๊บแบบนี้ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะคะ มาพร้อมด้านท้ายที่บอกเลยว่าสวยเรียบหรูดูแพงมากๆนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นตัว Toyota Fortuner Sigma 4 นะคะ 2.4 ด้วย ใครที่หาสเปคนี้อยู่รุ่นนี้อยู่นะคะ ถูกใจคุณลูกค้าแน่นอน เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ โทรนัดหมายหาเอิญผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลย เซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้อีก 4 จุด ไฟทับทิมคู่หลังมีมาให้เรียบร้อย นี่มีกล้องด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ กดเปิดฝาท้ายนะคะ เป็นซิลิโคนด้านหลังก็ได้ หรือว่าจะเปิดนะคะ จากตัวรีโมทและภายในรถก็ได้เช่นเดียวกัน นี่เลย ภายในนะคะกว้างๆพร้อมโครงสร้างเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีหลวมนะคะ ไม่มีหายไม่มีถอดเลย หัวน็อตอยู่ครบทุกจุดนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ โครงสร้างก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะ นี่ มีผ้ายางของ Fortuner ปูมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวอุปกรณ์ด้านข้างนะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะ โช้คนะคะ ถุงเครื่องมือก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน ได้ไปนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะคันนี้เอาไปต่อยอดนะคะ ตอนนี้ลูกค้ากำลังมองหานะคะ รถเอาไว้ขับแก๊ปอยู่นะ คันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอน ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะสำหรับ Fortuner รุ่นนี้สเปคนี้เลย รอบคันนะคะของคันนี้สวยเดิมมาก ให้ดูเลยนะคะ รายละเอียดรอบๆคันนะคะ แม็กแต่งมาให้4เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวพาคุณลูกค้าไปดูภายในตัวรถนะคะของคันนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในส่วนของภายในกัน เปิดมาให้ดูภายในตัวรถเลยนะคะคันนี้ภายในสีดำนะคะ พร้อมกับตัวด้านข้างนะคะออปชั่นครบเครื่องมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกระจกบานเลื่อนออโต้ไฟฟ้าทั้ง 4 บาน กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกได้ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัว Engine Start นะคะคันนี้เหยียบเบรกแล้วก็กด Start ได้เลย นี่เลขไมล์ตัวรถ 27,121 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction ทั้งสองฝั่งนะคะ มีถุงลมนิรภัยมาให้นะคะ ด้านหน้าอีก 4 จุด พร้อมกับตัวรถนะคะที่ตั้งค่าออกทริปได้เลย พวงมาลัยเป็นแบบ power นะคะ ได้รถเกียร์ออโต้แบบนี้ไปเลยนะ นี่มีจอมาให้แอร์ปรับออโต้นะคะ มีตัวที่ชาร์จแบตที่เขี่ยบุหรี่ด้วย มีโหมดเปลี่ยนน้ำมัน power มาให้นะคะ ตรงกลางแบบนี้เลย นี่ ภายในตัวรถนะคะ ได้เบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีขาวเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่ไปเลยนะคะคันนี้กว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของด้านหลังตัวรถนะคะ ก็ถือว่ากว้างมากๆ เช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนั่นเองนะคะ ตัวเบาะเขาก็พับได้อย่างง่ายดายนะคะ นี่มือเดียวได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาด้านหลังตัวรถนะเขาก็ กว้างขวางต้องบอกเลยนะคะ ว่าทริปล่าสุดนี้เอิญไปที่ฉะเชิงเทรามานะคะ เอิญได้ทดลองนั่งแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่คันนี้นะได้นั่ง Fortuner ไปนะคะ ก็บอกเลยด้านหลังเอิญสูง 160 นะคะ ก็ถือว่านั่งไม่ติดเข่าเลยนะ นั่งไม่ติดเข่า ผู้ใหญ่ใช้ได้เด็กใช้ได้ มีเด็กน้อย หรือว่ามีครอบครัวเยอะ คันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอน สะดวกสบายแน่นอน ที่สำคัญกว่านั้นมีแอร์ด้านบนมาให้อีกนะคะ 2 จุดพร้อมกับตรงกลางนะคะ ที่มีแอร์มาให้ด้วยนะคะ อีก 2 จุดนะคะ แบบนี้เลย นี่ มีที่อิงไหล่มาให้ด้วย พร้อมกับที่วางแก้วนะคะ นี่ ครบเครื่องมาพร้อมกับตัวกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่ง มีที่แขวนของให้อีก 2 จุด พร้อมกับตัวที่ชาร์จแบตนะคะ power outlet ให้มาครบเครื่องจริงๆ นี่ เดี๋ยวพาลูกค้านะคะไปดูห้องเครื่องของคันนี้กันเลยดีกว่า เราไปดูห้องเครื่องกันค่ะลูกค้ามาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะคันนี้ห้องเครื่องฝาครอบเครื่องอยู่ครบนะคะ ห้องเครื่องเครื่องเดิมไม่ยกเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ ตัวรถนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นรายละเอียดเลยนะ นี่รายละเอียดโครงสร้างของตัวรถคันนี้นะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนะ หัวน็อตอยู่ครบนะคะ พร้อมกับตัวรถที่จะได้ ตัวเครื่องคันนี้ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยแงะใดๆด้วย นี่รายละเอียดนะคะของรถคันนี้ สวยมาก เลขเทรดของตัวรถก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะ เลขเทรดก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะคันนี้เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ มาทดลองขับมา test ขับก่อนได้ หรือถ้าลูกค้านะคะอยู่ต่างจังหวัดก็มีไฟแนนซ์นะคะวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย สนใจคันนี้จองรถไว้ก่อนนะคะ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ จองไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน มีสิทธิ์ก่อนนะคะสำหรับตัว Toyota Fortuner 2.4 Sigma 4 สีขาวคันนี้เลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถคันนี้อยู่นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดหาเอิญผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลย สามารถ add ไลน์มาสอบถามข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมได้นะคะ คลิปนี้นะคะขอจบการรีวิว Toyota Fortuner 2.4 Sigma 4 สีขาวนะคะ ปี 2020จด2021 เลขไมล์อยู่ที่ 27,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงเลย สนใจคันนี้โทรมาหาเอิญได้เลยนะ คลิปนี้เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้รับชมอีกไว้เจอคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ